สวัสดีค่ะ JEve โนหนึ่งนะคะ วันนี้พามาเจอ Xpander Cross ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่หน้าเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเรา minor change มาดูกระจังหน้านะคะ จะมีความแบบตะมุตะมิเพิ่มขึ้นนะคะ หน้าตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่ต่างกับ X-Force เลยนะคะ เพราะว่า detail ตรงนี้คือทำมาให้เหมือนกับตัว X-Force เลยนะคะ รวมถึงเปลี่ยนด้านล่างนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ด้วยกันชนหน้านะคะ ทุกคนค่ะ แต่ยังคงมีคิ้วตัว C อยู่เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าคิ้วกันชนหน้านะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้นี่ยังมีมาให้เหมือนเดิม แต่มาใหม่คือตอนนี้เป็นสีดำไปแล้วนะคะ ไม่ต้องไปใส่ครอบให้วุ่นวายแล้วนะคะ ทุกคนค่ะใส่เป็นคิ้วตัว C แบบนี้ไปเลย ส่วนด้านข้างค่ะล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ ขนาดเดิมแต่เปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นสี two-tone เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนลายมาเลยค่ะ รอบนี้คือเปลี่ยนลายมาเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กก็จัดได้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าพีส่วนใหญ่ก็เปลี่ยน อยากให้ดูภายในจริง ๆ เลย เพราะว่าภายในน้องถูกทำใหม่ แต่ว่าคันนี้เราไม่มีกุญแจนะคะ เห็นไหมคะ ว่าด้านในมีความพรีเมียมมากขึ้นหรูหรามากขึ้น เพราะเราไม่เล่นสีดำปกติแล้ว ตอนนี้เราทำเป็นสี two-tone ทำเป็นสีน้ำตาลนะคะไฮโซนะแก ปกติใน premium car เนี่ย ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยต้องเป็นแบบ premium car นะ แต่ว่าอันนี้เราจัดไว้ในให้ใน Xpander Cross รุ่นนี้เลยนะคะราวหลังคาค่ะมีมาให้เหมือนเดิมนะคะราวหลังคามีมาให้เหมือนเดิม แต่เป็นสีดำมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ กาบประตูข้างค่ะกันกระแทกด้านข้างมีมาให้นะคะ แล้วก็ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาเราเล่นดำเงาตัดเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่ามันจะดูพรีเมียมมากขึ้นเอามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็โฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมค่ะ ดูไฟท้ายนะคะ นี่คันนี้ถ้ารมดำไฟท้ายนี่คือสวยเลยแจ๋วเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังที่เปลี่ยนไปก็คือช่วงตรงนี้ค่ะ ช่วงกันชนท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าอันนี้อาจจะมองภาพไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่า อาจจะไม่ใช่เซลล์ไงอาจจะมองไม่ออก แต่ให้ฟังตามที่เราบอกเลย มันเปลี่ยนแน่นอนตามนี้เลย แล้วราคานะคะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากสักเท่าไหร่เลย อันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ ราคาค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ เก้าหกเก้า เท่านั้น เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ไม่ได้หนีจากเดิมเลยนะคะจำราคาไม่ได้นะเซลล์จำราคาไม่ได้ เก้าสี่เจ็ด นะคะ ยังมีโปรโมชั่นให้อยู่นะคะสำหรับใครอยากได้ก็ดาวน์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ โทรหา JEve นหนึ่งได้เลย